สวัสดีทุกคนนะคะ เมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมาเมย์ได้จัดการประมูลพระเครื่อง เพื่อนำเงินทุกบาททุกสตางค์มอบให้กับศูนย์พักคอยผู้ป่วยโควิด -19 ที่วัดสันติธรรมารามธนบุรีค่ะ โดยว่าที่สก.จิรเสกวัฒนมงคลหรือคุณนิ่มโกบอเป็นผู้สนับสนุนนะคะ ศูนย์พักคอยวัดสันติธรรมารามจะอยู่ซอยตากสิน 23 ซึ่งจะตรงข้ามกับโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าหรือโรงพยาบาลทหารเรือค่ะ ครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่มอบพระเครื่องมาให้ประมูลทำบุญนะคะ ก็คืออาจารย์วันชัยตันติศิรินันท์ คุณยุทธนาพิพัฒวัชชัย คุณอำนวยชัยเทพทรงศักดิ์กุล คุณบูมโบเบ และพี่ชัยตลาดพลูค่ะ รายชื่อผู้ที่ร่วมประมูลทำบุญมีดังต่อไปนี้นะคะ คุณสมคิดสอนขำพันธ์ 3,000 บาท คุณเมธาวีมีทรัพย์ 1,800 บาท คุณอภิชาตรีตั้งใจกุล 1,669 บาท คุณบุญยกรพานิชรุ่งเรือง 1,661 บาท คุณชัยพรอุทัยรัตน์เจริญ 1,200 บาท คุณบุญยฤทธิ์เปรมฤทัย 1,100 บาท คุณธนันพรพัฒน์อภิโชคเมธากุล 300 บาท ร่วมทำบุญเพิ่มอีก 500 บาท เป็น 800 บาท คุณสุรพันธ์ไทยานุสรณ์ 710 บาท คุณศิวกรเทพศักดิ์ 500 บาท คุณไก่สอนล้ำ 400 บาท และเมย์เองค่ะ กรกมลแสงสิริโกมล 2,460 บาทค่ะ และมีผู้ที่ร่วมทำบุญเพิ่มเติมนะคะ คุณปอเหมวงวิทยา 300 บาท คุณประธานินอุดม 500 บาท อาสิทธิ์ตลาดพลู 500 บาท ซึ่งอาสิทธิ์เป็นผู้ริเริ่มรายการทำบุญดีๆแบบนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ รวมยอดทำบุญทั้งหมด 16,600 บาท ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ และขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ วันนี้เมย์และพี่ชัยตลาดพลูเป็นตัวแทนทุกคนนำเงินมามอบให้กับทางศูนย์พักคอยแล้ว ดีใจที่ได้ทำบุญร่วมกันนะคะ